ดูครับช่อนใหญ่ คันเล็กชาร์จเป็นไงเวลา ห้าโมง ช่อน ตึงโดนได้ ดูเวลาดูดวงอาทิตย์โอ้โห ปลาช่อนตอนบ่ายสอง ดูครับช่อนใหญ่คันเล็กชาร์จเป็นไง ตกปุ๊บดูดปั๊บ ดูครับ ช่อนใหญ่ อัดวิดเบรกตายอย่างเดียวครับนะ นี่หวานเจี๊ยบ งัดขึ้นไปเลย ช่อนใหญ่ คันเล็กชาร์จสวยโอ้ย ดูนะครับ ช่อนใหญ่ ยอด คันเล็กชาร์จสวยอยู่กับยาง ช่อนใหญ่ ลูกน้ำ ช่อนใหญ่กัด มันร้อนแล้วครับ อันนี้ เวลา ห้าโมง ห้าโมงเช้า ดูเวลานะครับนะ นี่ครับ เวลา ห้าโมง ท่อน ใครที่สวยกับคันเล็กชัด สุดจัด ตึงโดนได้ ขันเล็กชาร์จงัดมากระดอนกระดอน นี่ครับ คันเล็กชาร์จ นี่ครับ ช่อนไซส์สวย กับคันเล็กชาร์จ ค่ายน้ำมัน fishing สาย พี อี G Max สายช็อค G Max ดูไซส์ไปช่อนกัน ดูเวลาดูดวงอาทิตย์โอ้โห ปลาช่อนตอนบ่ายสอง สุดยอดจริงๆสุดจัดอย่างเงี้ย ดูอ่างครับ ครับ กัดแน่นๆเต็มคอ มันเจี๊ยบอย่างเงี้ย